สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันนี้นะครับสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ เอ เอฟ ซี นะครับได้ทำพิธีจับฉลากแบ่งสายการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ประจำปี สองพันยี่สิบห้า นะครับในรอบสุดท้าย ที่แข่งขันกันที่ประเทศซาอุดิอาระเบียครับระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนะครับ มีการประกาศว่าจะประกาศตั้งแต่เที่ยงครึ่งครับเอาจริงๆกว่าจะเสร็จก็เกือบบ่ายบ่ายสองนะฮะบ่ายสองกว่าๆนะกว่าจะเสร็จ ก็ได้ผลลัพธ์ดังนี้ครับกลุ่ม A นะครับ ประกอบไปด้วยซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพนะครับซาอุซเบกิสถาน ไทยแล้วก็จีนครับ กลุ่ม B ได้แก่ญี่ปุ่นออสเตรเลียเวียดนาม ยู เอ อี นะครับหรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ กลุ่ม C นะครับเกาหลีใต้เยเมนอัฟกานิสถานแล้วก็อินโดนีเซีย กลุ่ม D นะครับอิหร่านทาจิกิสถานโอมานและเกาหลีเหนือครับ เรานะครับตอนแรกจริงๆเราอยู่ใน โถที่สองนะครับโดนดันมาอยู่โถที่สามนะครับเรื่องแบบนี้นะครับมันเกิดขึ้นตลอดนะครับวงการฟุตบอลเนี่ยผมรู้สึกนะ ตอนนี้เราพูดกันแบบสบายๆนะครับผมคงไม่ได้ใช้ คำพูดที่เอากระใจใครมากนะในคลิปนี้นะครับเราพูดกันตามเนื้อผ้ากันเลย นะครับว่า เราจับฉลากครั้งนี้เนี่ยจากที่เรามีโอกาส เข้าไปเล่นในเยอะพอสมควร ในฟุตบอลโลกของ ยู สิบเจ็ด นะ พอมาเจอสายนี้ก็ค่อนข้างจะหนักครับ บางคนบอกว่าเป็น group of death เลยนะครับ เราอยู่ในกลุ่ม A ครับ ร่วมสายกับเจ้าภาพนะครับซาอุดิอาระเบียเนี่ย แล้วก็อุซเบกิสถานนะครับซึ่งเป็นชาติที่มีทีมเยาวชนแข็งแกร่งมากในเอเชีย แล้วก็ทีมกำลังมาแรงในช่วงนี้ก็คือจีนครับ เราอยู่ร่วมสายค่อนข้างจะแข็งเลย นะครับ ซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพอุซเบกิสถานแล้วก็จีน จุดนี้นะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยอ่าก็บอกว่ามันเป็นกลุ่มที่แข็งมาก นะครับในขณะที่เพื่อนบ้านเราอย่างอินโดนีเซียนะครับอยู่ร่วมสายกับเยเมน เกาหลี อัฟกานิสถานนะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่ม C ที่ไม่แข็งแกร่งมาก แล้วอีกทีมหนึ่งครับก็คือเวียดนามอยู่ร่วมสายกับทีม อ่า ยู เอ อี ออสเตรเลียก็ญี่ปุ่นค่อนข้างจะแข็งเหมือนกันครับสำหรับกลุ่ม B แต่ก็ที่ผ่านมานะในแชมป์ชาติอาเซียนนะในปี สองพันยี่สิบสี่ ยู สิบหก เรากับออสเตรเลียเนี่ยกินกันแทบไม่ลงครับ กินกันไม่ลงนะ ยู สิบเจ็ด เนี่ยมา ต้องถึงขั้นดวลจุดโทษกันนะครับกับออสเตรเลียเราไปแพ้จุดโทษนะ แต่นะครับออสเตรเลียเองเนี่ยคิดว่าก็ยังเหนือกว่าเวียดนามในกลุ่ม B อยู่ การที่เวียดนามจะต้อง อยากจะผ่านเข้าไปฟุตบอลโลกจะต้องผ่านญี่ปุ่นกับออสเตรเลียก็คงจะยากหน่อยแต่สำหรับ ยู เอ อี ก็คงไม่แข็งแกร่งนักครับสำหรับกลุ่ม B กลุ่ม C นะครับอินโดนีเซียเนี่ยหลายคนบอกว่าอยู่ในกลุ่มที่สบายที่สุดแล้วนะครับมีสิทธิ์ที่จะลุ้นไปบอลโลกนะบางคนถึงขั้นเดาว่า ครั้งนี้จะเกิดดราม่าขึ้นอีกคืออินโดได้ไปบอลโลกอีกส่วนไทยจะตกรอบบอลโลกผมบอกไว้เลยครับไม่จริงครับ อินโดนีเซียอยู่ร่วมกับเกาหลีใต้ครับ เกาหลีใต้เยเมนแล้วก็อัฟกานิสถานทำไมผมถึงบอกว่าอินโดอินโดอินโดจะไม่ถึงฝั่งอ่ะ เพราะว่าเกาหลีไม่ต้องไปพูดถึงครับเพราะแข็งแกร่งอยู่แล้วครับ ยังไงเขาก็จองตัวไปบอลโลกนะครับค่อนข้างจะยากเพราะว่าอินโดชุดนี้เนี่ยถ้าเทียบกับเราเนี่ยผมคิดว่ายังอ่อนกว่าเรานะในอาเซียนคัพเดี๋ยวผมพูดไม่เกรงใจเลยนะ บอกแค่นั้นแหละครับ เหตุที่อินโดสามารถเข้ามาในรอบลึกๆได้ตอนนี้เนี่ยก็เพราะว่าเป็นเจ้าภาพ ส่วนทีมที่จะสกัดอินโดคืออัฟกานิสถานครับไม่ใช่เยเมนนะเยเมนก็มีดีครับแต่อัฟกานิสถานทีมนี้นะผมบอกไว้เลยนะ ว่าเป็นทีมที่สามารถเอาชนะอุซเบกิสถานมาได้ครับไม่ธรรมดาครับ ทีนี้อุซเบกิสถานนะ ทีมที่บอกว่าเยาวชนเขาเก่งแต่ไปพลาดให้กับ อุซเบกิสถานไปพลาดให้กับอัฟกานิสถานเนี่ย อุซเบกิสถานอยู่กับร่วมสายกับเราผมจึงคิดว่าอุซเบกิสถานเนี่ยน่าจะมีจุดอ่อน ทีมที่แข็งแกร่งของอุซเบย์คือ ยู ยี่สิบสามกับ ยู ยี่สิบ ครับแต่ ยู สิบเจ็ด อุซเบย์ไม่เท่าไหร่ครับ ยังพอจะชนะได้นะ ทีมชาติไทยของเราเนี่ยตกอยู่ท่ามกลางวงล้อมของอาหรับแล้วก็ตะวันออกกลาง โดนตั้งแต่โถที่สองมาเป็นโถที่สามแล้วครับครั้งนี้ เราต้องจัดการกลุ่มนี้ให้ได้ครับกลุ่มอาหรับนี่แหละตัวดีเลย นะครับ เจ้าภาพซาอุดิอาระเบีย ถึงแม้ว่าชุดใหญ่ทีมใหญ่เขาจะเป็นทีมระดับชั้นนำของเอเชียแต่ผมเชื่อ ผมเชื่อนะครับผมคิดว่าเราสู้ได้ นะครับอุซเบกิสถานร่วมสายกับเราพอมีจุดอ่อนบ้าง ไปแพ้อัฟกานิสถานมา ถือว่าไทยเราก็มีโอกาสจะสู้ได้เหมือนกัน นะครับสำหรับจีนเนี่ยจีนนี่มาดีมากครับ จีนมาดีมากบอกไว้ก่อนครับจีนชุดนี้แกร่ง ยู สิบเจ็ด เนี่ย โอกาสที่เราจะชนะจีนเนี่ยก็ยากอยู่ ผมคิดว่าในสาย A กรุ๊ป A ของเราเนี่ยมันจะขัดนะครับขัดแย้งกับความรู้สึกของเราคือ หลายคนจะบอกว่าซาอุดิอาระเบียแกร่งอุซเบย์แกร่ง แต่สำหรับผมผมคิดว่าจีนเนี่ยแกร่งนะน่ากลัวกว่าสองทีมข้างบน นะครับ น่ากลัวกว่าซาอุดิอาระเบียและอุซเบย์ด้วย โอกาสที่เราจะชนะจีนผมคิดว่ายากกว่าชนะอุซเบย์และชนะซาอุดิอาระเบียสำหรับรุ่น ยู สิบเจ็ด นะไม่ใช่รุ่นอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นไปครั้งนี้เราจัดการนะทีมจากอาหรับเอาให้อยู่มือเลย นะครับเพราะว่าการจัดกลุ่มแบบนี้เนี่ย นะครับผมผมดูแล้วนะเมื่อไหร่ทุกครั้งนะ เราคิดว่าเราอยู่โถสองเราคิดว่าจะได้อยู่กลุ่มที่เราจะเอ่อไม่ไม่ไม่ได้ทรมานเด็กเรามากแต่ที่ไหนได้ครับเรากลับไปอยู่กับ กลุ่มเจ้าภาพกลุ่มของอุซเบย์และกลุ่มของจีน ซึ่งเป็น group of death นะ ยู ยี่สิบ ก็ group group of death นะ ยู สิบเจ็ด ก็ group of death อีกครั้งนี้ผมคิดว่ามีทางเดียวครับ มีทางเดียวครับ เอาให้ขาดลอย ตีให้ตายครับเล่นแบบเล่นแบบฝัง ฝังอาหรับเลยครับ ไปเที่ยวนี้เราจะไปฝังอาหรับกัน นะครับ ฝังอาหรับให้ไม่ต้องฟื้นเลย ต้องทำให้ได้ผมเชื่อมั่นนะ เชื่อมั่นในณัฐกิจโพสีเชื่อมั่นในปรเมศละอองดี นะครับเชื่อมั่นในนักเตะ ยู สิบเจ็ด ของเราว่าทำได้ มีเพื่อนๆหลายคนบอกว่าจะไปบอลโลกจะกลัวอะไรต้องกลัวสิครับ ไม่กลัวจะได้ไปบอลโลกเหรอ ไม่ใช่ว่าแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเป็นแชมป์โลกเราไม่ต้องกลัวใครแน่นอนครับ แต่ถ้าไปบอลโลกเนี่ยตั้งสี่สิบแปดทีมนะ ก็ก็กลัวบ้างก็ดีครับบอลโลกใบนี้มีสองร้อยสิบ มีสองร้อยสิบประเทศเนี่ย เขาจะเอาสี่สิบแปดประเทศไปเราอยากจะไปในสี่สิบแปด หนึ่งในสี่สิบแปดไม่จำเป็นต้อง เก่งที่สุดในโลกหรอกครับถ้าเก่งที่สุดในโลกก็เป็นแชมป์โลกครับ ดังนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องระวังที่สุดนะในในกลุ่มนี้นะ ผมจะพูดค้านสายตาหลายๆท่านหน่อยนะ เราควรจะระวังจีน นะครับส่วนซาอุดีอาระเบียผมคิดว่าเราชนะได้ อุซเบย์ผมคิดว่าเราชนะได้ โอกาสเราจะเข้าไปบอลโลกมีแต่เราต้องเข้มข้นมากๆเราต้องปราบนะครับ ปราบเอเชียกลางอย่างอุซเบย์เราต้องปราบอาหรับ นะครับอย่างซาอุดิอาระเบียให้ราบคาบจริงๆเที่ยวนี้ เพราะว่าเรา โดนมาเยอะครับ จริงๆนะ สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า เราเห็นชัดเลยแฟนบอลไทยติดตามมาทุกรุ่น ชุดใหญ่ของเราชุด ยู สิบเจ็ด นะมาถึงชุด ยู ยี่สิบ เนี่ยโดนโดนครับ โดนคือพูดง่ายๆว่ามันเหมือนเราเป็นม้านอกสายตาในในประเทศในย่านอาหรับ ในประเทศในย่านเอเชียที่เขามีระดับฟุตบอลที่สูงขึ้น แตกต่างนะที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ยเขาเขารู้สึกเข้าใจทีมชาติไทยเรามากกว่า นะครับว่ากำลังเป็นทีมที่ที่มาดีเลย และเรากำลังจะได้โอกาสดีๆเราก็เราก็โดนต่างๆนานาแล้วครับไม่ต้องบอกว่าเราโดนอะไรบ้าง นะแฟนบอลไทยทุกคนที่ติดตามบอลไทยมาจริงจะรู้ว่าเราโดนอะไรมาบ้าง ถามว่าเจ็บช้ำน้ำใจก็มีครับมีแน่นอนแต่เรื่องนี้เราจะต้องไปชำระแค้นด้วยชัยชนะ ครั้งนี้ มันจะเป็นทัวร์นาเมนต์สองทัวร์นาเมนต์ครับ ยู สิบเจ็ด กับ ยู ยี่สิบ เราจะไปฝังอาหรับ ฝังแขกไม่ต้องให้โผล่เลยครับงานเนี้ย นะครับไม่ต้องกลัวครับเพราะว่านี่คือบอลในระดับเยาวชนยังไม่ใช่ชุดใหญ่ เด็กไทยเราต้องหัวใจเกินร้อยครับ เซอร์เด็ดนะครับเจเด็ดมีลาภบอกว่าการเล่นในครั้งนี้นะเซอร์เด็ดบอกว่าจะให้เด็กๆเราเนี่ยเล่นแบบผู้ใหญ่เลย ไม่ต้องกลัวมีการสื่อสารที่ดีและสู้ให้เต็มที่นะครับครั้งนี้ไม่ต้องกลัวครับ เราเคยวัดฝีเท้ากับออสเตรเลียมาแล้วอย่างสูสี และผมเชื่อนะว่าชุด ยู สิบเจ็ด ครั้งนี้เราทำได้แน่นอน เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยมาพูดกันอีกครั้งหนึ่งครับผมบอกไว้เลยครับว่า นอกจากเราจะโดนผลักจากโถสองมาโถสามแล้ว เรายังไปตกอยู่ท่ามกลางวงล้อมของเจ้าภาพ ซาอุดิอาระเบีย ตกอยู่ท่ามกลางวงล้อมของอุซเบกิสถานทีมที่มีมาตรฐานเอเชียกลางที่มีทีมเยาวชนดีที่สุด ชาติหนึ่งในเอเชีย และเราตกอยู่ท่ามกลางนะครับประเทศที่เป็นมหาอำนาจของเอเชียคือจีน ดังนั้นครั้งนี้ ยู สิบเจ็ด ของเราเนี่ย นะครับมีกำแพงเหมือนกำแพงเมืองจีนขวางหน้าอยู่เนี่ย ถล่มครับ เอาเอาให้แขกไม่ต้องโผล่หน้าเลยครั้งนี้เด็ดขาดครับ ซาอุดิอาระเบียเนี่ยปราบ ไม่ต้องเสมอครับปราบให้หมอบเลย อุซเบกิสถาน เห็นว่า หน้าเสือดีแต่เขาก็แพ้อัฟกานิสถานมาเราก็ต้องเด็ดขาดเขาเหมือนกันปราบให้หมอบเหมือนกันครับชนะครับ ต้องเก็บชัยชนะเลย ส่วนจีนเนี่ยเขาแข็งแกร่งมากครับ เขาแข็งแกร่งมากนี่บอกไว้เลย ยู สิบเจ็ด แข็งแกร่งมากตัวนี้เราต้องเต็มที่กับจีน นะครับเต็มที่กับจีนเสมอก็ได้ นะครับผมคิดว่าเราจะเก็บชัยชนะได้สองแมตช์ นะครับ ต้องเก็บให้ได้ครับเก็บไม่ได้เราเราไม่มีสิทธิ์จะไปบอลโลกเลยเขาตั้งกำแพงขนาดนี้แล้วเนี่ย เราต้องจัดการให้เรียบ นะครับจัดการให้เรียบปล่อยไว้ไม่ได้เลย นัดแรกนะเราเจอกับอุซเบย์เจอของแข็งเลย นัดที่สองเจอเจ้าภาพครับซาอุดิอาระเบีย และนัดที่สามเจอจีนสองแมตช์แรกต้องชนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับในคลิปกลางคืนครับ
ปีบอลไทยผ่านไปกินแฟนบอลอาณานิคมนิยมแต่เสียเสียตะโกนกดด่าราคาขึ้นลงตามระบบกรรมอักกันจนเฮีย ผ่านมาจนแสนไกลความชีวิไลผ่านใจบรรดาเฮียเฮียมองเห็นกันหรือยังว่าจริงชังว่าบอลไทยบอกกันทรงลามที่มองพังก็ยังเล่นเป็นเทียมไร ไอเดียฟุตบอลไทยลุกลามกันไปจนเป็นปัญหาใหญ่ของเอเชียไม่มีอีกแล้วภาพบังตาฟุตบอลไทยพัฒนามาถึงจุดจะไม่กลับมาอ่อนเพลียจะเป็นเวคือหนทางก้าวหน้ามาถูกทางเราจะไปอย่างเทียมพัฒนาก้าวหน้าไปสู่ระดับท็อปแห่งเอเชีย
There is, there is no more crying image. Thai football has developed to the point where it will not fail again. Japan raised the path. The fifth step is on the right track. We will go as a development team advancing to the top level of Asia.
ไม่กลับมาสู่จุดที่ล้มเหลวไม่เอาแล้วเรามีรอยยิ้มพิมพ์ใจในยุคใหม่ครอบครัวฟุตบอลไทยก็น่ากันต่อไปเราจะก้าวไปไกลไม่เหลวไหลหัวใจเรากลมเกลียว นี่ก็ผ่านมาแล้วหนึ่งปีบอลไทยผ่านไปเก็บแฟนบอลอาณานิคมนิยมได้เสียเสียตะโกนกดด่าราคาขึ้นลงตามระบบกำอับกันจนเฮีย ผ่านมาจนแสนไกลความชีวิไลผ่านใจบรรดาเฮียเฮียมองเห็นกันหรือยังหรือจริงช่างว่าบอลไทยบอกกันทรงลังที่มองพังเพราะยังเล่นกันเทียมไร ไอเดียวิกฤตฟุตบอลไทยลุกลามกันไปจนเป็นปัญหาใหญ่ของเอเชียไม่มีอีกแล้วภาพบังตาฟุตบอลไทยพัฒนามาถึงจุดจะไม่กลับมาอ่อนเพลียจะเป็นเวคือหนทางก้าวหน้ามาถูกทางเราจะไปอย่างเทียมพัฒนาก้าวหน้าไปสู่ระดับท็อปแห่งเอเชีย
There is, there is no more crying image. Thai football has developed to the point where it will not fail again. Japan blazed the path. The fifth step is on the right track. We will go as a development team advancing to the top level of Asia.
ไม่กลับมาสู่จุดที่ล้มเหลวไม่เอาแล้วเรามีรอยยิ้มพิมพ์ใจในยุคใหม่ครอบครัวฟุตบอลไทยก็น่ากันต่อไป เราจะก้าวไปไกลไม่เหลวไหลหัวใจเรากลมเกลียว ที่ผ่านมาเราหนึ่งปีสักราชฟุตบอลไทยก้าวสู่ยุคสมัยบอลไทยไปเอเชีย ลุ่มลุกคลุกคลานผ่านมานักเตะไทย